สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับป สอง แล้ววันนี้นะคะกิจกรรมการเรียนของเรานะลูกจะเป็นการทบทวนนะคะในส่วนของการบวกและการลบซึ่งคำตอบเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่มีค่าไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะและการทบทวนของเราในวันนี้จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบแล้วก็เขียนแสดงวิธีทำด้วยค่ะซึ่งการเขียนทั้งสองแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เขียนแสดงวิธีทำนักเรียนเคยทำแล้วลูกเคยทำทั้งในลักษณะของใบงานเสริมนะคะแล้วก็ทำในเล่มแบบฝึกหัดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะจะมีทั้งหมดสามข้อย่อยโดยจะอยู่ที่หน้าแปดสิบสี่นะลูกนะส่วนการแสดงวิธีทำนะคะก็จะมีสามข้อเช่นกันจะอยู่ที่หน้าแปดสิบห้าค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมที่ครูออยจะให้นักเรียนได้ทำมีทั้งหมดสองหน้าหน้าแรกอยู่ที่หน้าแปดสิบสี่เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบส่วนหน้าที่สองอยู่ที่หน้าแปดสิบห้าเป็นการเขียนแสดงวิธีทำนะคะหากนักเรียนเปิดในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งที่เรากำลังเรียนกันอยู่จะพบว่าหน้าแปดสิบสี่ส่วนบนนะคะจะเป็นส่วนของการตรวจคำตอบเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะลูกซึ่งกิจกรรมที่ครูออยให้นักเรียนทำจะอยู่ส่วนด้านล่างเขียนว่าฝึกหัดนะคะแล้วก็จะมีข้อหนึ่งใหญ่เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบซึ่งเหมือนกับตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าแปดสิบสี่นะลูกที่เราจะฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะซึ่งมีทั้งหมดสามข้อย่อยข้อที่หนึ่งร้านลูกสัตว์มีลูกสุนัขห้าสิบตัว และมีลูกแมวน้อยกว่าลูกสุนัขสิบหกตัวเป็นลูกแมวกี่ตัวจากที่เราอ่านโจทย์เราจะพบว่าร้านนี้ขายสุนัขกับขายแมวซึ่งเขามีสุนัขห้าสิบตัวและเขามีลูกแมวน้อยกว่าลูกสุนัขสิบหกตัวเพราะฉะนั้นจากโจทย์เราทราบจำนวนที่แท้จริงของลูกแมวไหมลูกไม่ทราบนะคะโจทย์จึงถามว่าเป็นลูกแมวกี่ตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยการเอาจำนวนของลูกสุนัขหรือน้องหมานะลูกห้าสิบตัวลบกับจำนวนที่ลูกแมวมีน้อยกว่าลูกสุนัขนะคะแล้วก็จะได้คำตอบออกมาเป็นจำนวนของลูกแมวเลยลูกเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ จะเขียนได้ห้าสิบซึ่งห้าสิบครูออยคิดเองไหมลูกไม่นะคะมาจากโจทย์ซึ่งห้าสิบจากโจทย์เป็นจำนวนของลูกสุนัขจากนั้นลบกับจำนวนที่ลูกแมวมีน้อยกว่าลูกสุนัขคือสิบหก เราทำการตั้งโจทย์เลยลูกแล้วหาคำตอบออกมาก็จะได้ว่า อะไรหรือจำนวนเท่าไหร่เป็นจำนวนของลูกแมวนะคะเพราะฉะนั้นทดตรงนี้ค่ะห้าสิบเป็นตัวตั้ง ลบกับสิบหก บางคนนะคะครูออยตรวจใบงานตรวจแบบฝึกหัด ศูนย์ตัวมากโอ้ยผิดลูกศูนย์ตัวน้อยอยู่ด้านบนลบหกตัวมากได้เฉยเลย ความจริงแล้วได้ไหมไม่ได้นะคะให้นักเรียนนึกถึงเราไม่มีเงินเลยแต่เราต้องการที่จะซื้อขนมในราคาหกบาทเราซื้อได้ไหมลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายคนศูนย์ลบหกได้หกอันนี้ผิดนะคะศูนย์ลบหกไม่ได้ต้องไปยืมอ่ะไปยืมจากหลักสิบซึ่งห้านะคะในหลักสิบถูกยืมก็ต้องเหลือเลขอะไรลูกต้องเหลือเลขสี่นะคะจากนั้นในส่วนของหลักหน่วยเรามีศูนย์เรายืมมาอีกหนึ่งสิบตรงนี้ก็กลายเป็นเลขสิบนั่นเองค่ะเด็กๆคะหาคำตอบในหลักหน่วยเลยลูกสิบลบหกให้เราเอาหกตัวน้อยไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบ หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบนับไปอีกสี่อ่ะใส่คำตอบเลขสี่ไว้ในหลักหน่วยนะคะใส่ให้ตรงหลักนะลูกจากนั้นหลักสิบไม่ใช่เลขห้าแล้วนะเพราะว่าถูกยืมไปกลายเป็นเลขสี่ สี่ลบหนึ่งมีสี่นิ้วหักออกไปหนึ่งนิ้วเหลือสามนิ้วนะคะตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะว่าเป็นลูกแมวทั้งหมดสามสิบสี่ตัว เอาตัวเลขมาเติมใส่ จากนั้นครูออยย้ำแล้วย้ำอีกในส่วนของตอบตอบนะคะเราจะต้องลอกในสิ่งที่โจทย์ถามซึ่งข้อนี้โจทย์ถามว่าเป็นลูกแมวกี่ตัวคำตอบตรงนี้เราก็ต้องเขียนว่าเป็นลูกแมวสามสิบสี่ตัวซึ่งสามสิบสี่คำตอบที่เราหามาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเราต้องเขียนใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นตัวเลขอะไรลูกเป็นตัวเลขไทยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูออยทำให้ดูข้อนี้ เป็นลูกแมวอ่ะบางคนเวลาเขียนสะกดไปด้วยอันนี้ไม่เป็นไรนะลูกฝึกสะกดเลยนะคะปอเอะนอเป็นนะลูกเนาะ อ่ะตรงนี้ไม่ได้คิดเองนะมาจากโจทย์ถามนะคะเป็นลูกแมวอ่ะลออูกอลูกอ่ะลอลอลิงไม่ต้องกระดกดินนะลูกลออูกอลูกอ่ะ มอแอวอแมวนะคะ เป็นลูกแมวอ่ะ เขียนให้สวยกว่าครูออยเลยนะ เขียนผิดก็ลบนะลูกนะ เอายางลบลบดีๆนะคะ บางคนตรงตูดดินสอที่มียางลบแถมมาเนี่ย ลบแล้วดำ นักเรียนก็ไปใช้ยางลบที่เป็นก้อนลบให้สะอาดนะลูก และอย่าลืมว่ากระดาษในเล่มแบบฝึกหัดเนี่ยค่อนข้างที่จะบาง เวลาเราลบเราไม่ได้ใช้สองมือจับดีๆเนี่ยอาจจะขาดนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะลูก สามสิบสี่ ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขอะไรคะ เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทย เขียนสวยๆนะลูกนะอ่ะ และข้อนี้หน่วยของ ข้อนี้คืออะไรคะ ตออัว ตัวนั่นเองค่ะ ผ่านไหมข้อที่หนึ่ง ผ่านไหมลูก ในส่วนของหน้า แปดสิบสี่ สามข้อย่อยตรงนี้นะคะ เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบผ่านไหม ผ่านเนาะ ครูออยพาทำหนึ่งข้อ ที่เหลืออีกสองข้อนักเรียนไปทำเอง จากนั้นเรามาต่อที่หน้า แปดสิบห้า ซึ่งหน้า แปดสิบห้า นะคะ เป็นการเขียนแสดงวิธีทำ สำหรับการเขียนแสดงวิธีทำ เราจะต้องอ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์เพื่อให้รู้ว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง และโจทย์ถามอะไรเรา และการเขียนแสดงวิธีทำ เราจะไม่เขียนแค่ตัวเลข เหมือนกับประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะลอกสิ่งที่โจทย์ให้มา ข้อความแล้วก็ตัวเลข เพื่อให้รู้ว่า อ๋อ มาจากตรงนี้นะ ตัวเลขนี้มาจากตรงนี้นะ และการเขียนตัวเลขต้องเขียนให้ตรงกันด้วย ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะมาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ นุ่นทำบัตรเชิญชวนเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ แต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน มีเพื่อนไม่มากี่คน จากข้อนี้เราจะเห็นว่านุ่นเขาจัดงานวันเกิด แล้วเขาก็ทำการ์ดเชิญหรือบัตรเชิญชวนเพื่อนให้มางานวันเกิดของเขา โดยเขาทำไว้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใบ แต่ว่าเพื่อนเขามาเพียงแค่ ห้าสิบสี่ คน อยากรู้ว่ามีเพื่อนไม่มากี่คน เพราะฉะนั้นในส่วนของวิธีทำบรรทัดแรก เราก็จะลอกนุ่นทำบัตรเชิญชวนเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสอง ใบ สำหรับการเขียนนะคะในบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยอาจจะยาวเกินไป บางคนอาจจะลอกมาทั้งหมดได้พอดี แต่บางคนนะคะ ลอกมาแล้วมันไม่พอ นักเรียนก็สามารถย่อโจทย์ได้ว่านุ่นทำบัตรชวนเพื่อนมางานวันเกิดอ่ะยกตัวอย่างเช่นนุ่นอ่ะนุ่น อ่ะเดี๋ยวครูออยขยายก่อน นุ่นนะคะอ่ะนออู นอนูนไม้เอกนุ่นครูออยจะย่อโจทย์นะคะสำหรับใครที่เขียนได้เต็มก็เขียนเลยนะลูก นุ่น ทำบัตร อ่ะทออำทำ นุ่นทำบัตร อ่ะดูดีๆนะลูกนุ่นทำบัตร เขียนให้สวยกว่าครูออยเลยนะ นุ่นทำบัตรชวนเพื่อนมาวันเกิดอ่ะ ชวนมาวันเกิดก็ได้ลูก ชวนมาวันเกิดอ่ะ เวลานักเรียนเขียนนะคะบางคนเนี่ยเขียนได้พอดีแต่เวลานักเรียนเขียนตัวเลขบรรทัดที่สองน่ะ อย่าลืมว่าต้องเขียนตัวเลขให้ตรงกับบรรทัดแรกด้วยนุ่นทำบัตรชวนเพื่อนมาวันเกิดอ่ะครูออยย่อโจทย์ให้เหลือประมาณนี้นักเรียนสามารถย่อโจทย์เหมือนครูออยหรือจะเขียนโจทย์แบบเต็มๆเลยก็ได้นะคะโอเคไหม เพราะว่าหลายคนตัวหนังสือใหญ่แล้วมันจะไม่พอนะคะอ่ะ นุ่นทำบัตรชวนเพื่อนมาวันเกิด กอเออดอเกิด ทำไว้เท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบสองใบอ่ะตรงนี้ครูออยใส่เลขเจ็ดสิบสอง ตัวเลขนี้ครูออยคิดเองไหมไม่เพราะว่าโจทย์กำหนดให้มา หลังจากที่นุ่นเขาทำบัตรเชิญชวนให้เพื่อนมาวันเกิดเจ็ดสิบสองใบแต่พอจัดงานจริงๆพบว่าเพื่อนมากี่คนลูกเพื่อนมาห้าสิบสี่คนบรรทัดที่สองก็แต่อ่ะแต่ อ่ะแต่นะคะแต่ แต่เพื่อนมาแต่เพื่อนมา พอเอือนอเพื่อน ไม้เอกอะไรลูกไม้เอกเพื่อนนะคะอย่าลืมเนาะใครที่ยังเขียนไม่คล่องนักเรียนสามารถฝึกสะกดไปด้วยระหว่างที่เราเขียนนะคะจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อพยัญชนะตัวนี้ออกเสียงแบบนี้นะสระตัวนี้ก็ออกเสียงแบบนี้นั่นเองนะลูกนะแต่เพื่อนมาเท่าไหร่คะ แต่เพื่อนมาแต่เพื่อนมา ห้าสิบสี่คนห้าสิบสี่เราจะไม่เขียนไว้ตรงนี้นะลูกเราจะต้องเขียนให้ตรงกับตัวเลขในส่วนบรรทัดแรกนะคะ หลักหน่วยก็ให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบก็ให้ตรงหลักสิบนั่นเองค่ะและหน่วยของคนเอ้ยของเพื่อนก็คือคนเราก็ใส่ตรงนี้คน ตอนนี้เราเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาครบแล้วโดยส่วนแรกที่โจทย์ให้มาคือนุ่นทำบัตรเชิญชวนเพื่อนมาวันเกิดครูออยย่อโจทย์ว่านุ่นทำบัตรชวนมาวันเกิดเจ็ดสิบสองใบแต่เพื่อนมาห้าสิบสี่คนโจทย์ถามว่ามีเพื่อนไม่มากี่คนเพราะฉะนั้นบรรทัดที่สามมีเพื่อนไม่มาอ่ะมี มีเพื่อนมีเพื่อนนะลูกนะ มีเพื่อน พอเอือนอเพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อนอ่ะมีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนไม่มา มีเพื่อนไม่มา หลังจากที่เราเขียนในสิ่งที่โจทย์ให้และสิ่งที่โจทย์ถามครบแล้ว เราก็จะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะ เด็กๆพร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มหาคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับการหาคำตอบให้เรานะลูกดูในส่วนที่ บัตรเชิญก็คือมี เจ็ดสิบสอง ใบ แต่ว่าเพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน อยากรู้ว่าเพื่อนไม่มากี่คน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็เป็นวิธีลบ โดยใส่เครื่องหมายลบตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นหาคำตอบออกมา ก็จะได้เป็นคำตอบว่า หลังจากที่ทำบัตรเชิญ เจ็ดสิบสอง ใบ แล้วเพื่อนมา ห้าสิบสี่ คน เหลือเพื่อนอีกกี่คนที่ไม่มา อ่ะนักเรียนหาคำตอบสิลูก ระหว่างนี้เดี๋ยวครูออยจะเขียนหน่วยไว้รอ เด็กๆหาคำตอบรอครูออยนะคะ เจ็ดสิบสองลบห้าสิบสี่ อย่าลืมนะ ว่าหลักหน่วยสองตัวน้อยอยู่ด้านบนเลขสี่ ต้องไปยืมนะคะ ไม่ใช่สองลบสี่เหลือสองนะ ลบไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมก่อนนะลูก อ่ะ ทำการหาคำตอบรอเลยค่ะ ระหว่างนี้ครูออยเขียนหน่วยรอ ได้หรือยังลูก ได้หรือยังเอ่ย หลายคนได้คำตอบแล้วนะคะ มาพร้อมกันเลย สองตัวน้อยลบสี่ไม่ได้ต้องไปยืม ซึ่งไปยืมในหลักสิบ เจ็ดในหลักสิบถูกยืมไปหนึ่งเหลือหก ส่วนสองในหลักหน่วยรับมาอีกหนึ่งสิบ หมายความว่าสิบบวกเพิ่มอีกสอง สิบแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวเลขเปลี่ยนเป็นสิบสองนะคะ หลักหน่วยไม่มีสองแล้วนะ กลายเป็นสิบสอง สิบสองลบสี่ให้เราเอาสี่ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้สิบสอง สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นนับไปอีกแปดนิ้ว ตรงนี้เราใส่เลขแปด จากนั้นหลักสิบ เปลี่ยนเป็นเลขหกแล้วนะคะหกลบห้ามีหกนิ้วหักออกไปห้านิ้วเหลือหนึ่งนิ้ว เราได้คำตอบแล้วค่ะว่าหลังจากที่นุ่นเขาจัดงานวันเกิด เขาก็เลยต้องทำบัตรเชิญชวนให้เพื่อนมา โดยทำบัตรเชิญทั้งหมดเจ็ดสิบสองใบ แต่พอถึงวันงานเพื่อนมาห้าสิบสี่คน มีเพื่อนไม่มาสิบแปดคน และบรรทัดสุดท้ายเป็นการเขียนอะไรลูก เป็นการเขียนตอบสำหรับการเขียนตอบตอบนะคะ เราก็จะลอกในบรรทัดที่สาม ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียน โดยจะเขียนว่ามีเพื่อนไม่มา สิบแปด คน และ สิบแปด ที่เราหาออกมาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขไทยด้วยนะลูกนะ ตรงนี้ฝากเด็กๆไปเขียนเอง และสำหรับหน้า แปดสิบสี่ เป็นการเขียนแสดงวิธีทำทั้งหมด สาม ข้อ ครูออยพานักเรียนทำหนึ่งข้อ เหลือให้ทำเองอีกสองข้อ แล้ววันนี้นะคะ ในหน้าที่ครูออยให้นักเรียนรับผิดชอบ มีทั้งหมด สอง หน้า คือ แปดสิบสี่ เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ส่วน แปดสิบห้า เป็นการเขียนแสดงวิธีทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะลูก ไปฝึกทำนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ